สวัสดีครับ เคยลองนึกภาพอนาคตทางการเงินของตัวเองกันไหมครับว่า อยากให้ชีวิตตอนท้ายๆของเราเป็นยังไง
อืม น่าคิดนะคะว่าอยากจะอยู่แบบสบายๆ มีอิสระหรือว่ายังต้องเอ่อกังวลเรื่องเงินอยู่หรือเปล่า
ใช่ครับ ซึ่งเนื้อหาที่เราจะมาคุยเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าการมีเงินใช้ไปตลอดชีวิตมันไม่ใช่เรื่องโชคช่วยนะ
อ๋อ ไม่ใช่โชคช่วย
ครับ แต่เป็นการที่เราต้องลงมือสร้างพิมพ์เขียว หรือแผนการเงินที่เป็นระบบของเราขึ้นมาเอง
ฟังดูดีจังเลยค่ะ สร้างพิมพ์เขียวของตัวเอง
วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดหลักๆ สัก สาม ส่วนจากเนื้อหาตรงนี้กันครับ
ได้เลยค่ะ
จุดแรกเลยที่ผมว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ คือการปรับวิธีคิดของเราก่อนเลย
ปรับวิธีคิดยังไงคะ
จากแค่เป็นผู้ใช้เงินเนี่ยต้องเปลี่ยนมาเป็นผู้ควบคุมเงินให้ได้
ผู้ใช้เงินกับผู้ควบคุมเงิน เอ่อ มันต่างกันยังไงคะ พอจะขยายความได้ไหมคะ
ได้ครับ คือผู้ใช้เงินเนี่ย พอได้เงินเดือนมาปุ๊บ หรือมีรายรับเข้ามา ความคิดแรกเลยคือจะเอาไปทำอะไรดีนะ ซื้อของ จ่ายบิล กินเที่ยว
อ๋อ คิดเรื่องใช้ก่อนเลย
ใช่ครับ เหลือเท่าไหร่ค่อยว่ากัน อาจจะเหลือเก็บหรือไม่เหลือเลยก็ได้ แต่พอเราสวมบทบาทเป็นผู้ควบคุมเงินเนี่ย ความคิดแรกมันจะเปลี่ยนไป
เปลี่ยนเป็น
เปลี่ยนเป็นว่า เงินก้อนนี้ฉันจะจัดสรรยังไงให้มันงอกเงยขึ้นมากก่อนดี ส่วนไหนจะกันไปลงทุน ส่วนไหนจะเก็บ ส่วนไหนถึงจะเอาไปใช้จ่าย
อ๋อ คือคิดเรื่องต่อยอดเงินก่อนเลย เหมือนเราเป็นคนคุมเกม
ถูกต้องครับ เหมือนเราเป็นคนขับรถ มีแผนที่อยู่ในมือ รู้ว่าจะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา จะพาตัวเองไปเป้าหมายยังไง ไม่ใช่แค่ผู้โดยสารที่นั่งไปเรื่อย
ใช่เลยค่ะ การปรับตรงนี้สำคัญมากจริง ๆ นะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคแล้ว แต่มันคือการปรับเอ่อทัศนคติพื้นฐานเลย
ๆ ครับผม
จากเดิมที่อาจจะใช้เงินตามอารมณ์ ตามความอยาก มันกลายเป็นการมองเงินแบบมีสติ มีเป้าหมายมากขึ้น
อืม มองเงินเป็นเครื่องมือ
ใช่ค่ะ มองเป็นเครื่องมือหรือมองเป็นเหมือนพนักงานคนหนึ่งที่เราต้องบริหารจัดการเขาอย่างตั้งใจ เพื่อให้เขาทำงานสร้างอนาคตให้เรา
โอ้เปลี่ยนมุมมองไปเลยนะครับ
ค่ะ คือเราต้องกลับมาเป็นนายเหนือเงิน ไม่ใช่ให้เงินเป็นนายเรา
พอเราปรับวิธีคิดได้แล้ว มาเป็นผู้ควบคุมเงินแล้ว step ต่อไปเลยครับ เราจะเริ่มสร้างความมั่งคั่งอย่างจริงจังได้ยังไง
เนื้อหาก็พูดถึงเสาหลักที่สองเลย
ครับ เสาหลักที่ สอง นี่คือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าเครื่องผลิตเงิน
เครื่องผลิตเงิน ฟังดูทรงพลังมากครับ มันคืออะไรครับเนี่ย
หัวใจหลักของมันคือการพลิกสมการการเงินที่เราอาจจะคุ้นเคยกันครับ
สมการการเงิน
ปกติเราอาจจะคิดว่ารายได้ลบด้วยค่าใช้จ่ายทั้งหมด แล้วค่อยเท่ากับเงินออมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนั้น
ซึ่งบ่อยครั้งเงินออมมันก็อาจจะเหลือน้อยนิด หรือบางทีก็เออไม่เหลือเลย
จริงครับ <laughs> หัวเราะเบา
แต่แนวคิดนี้เสนอให้เปลี่ยนสมการใหม่เป็นรายได้ ลบเงินออมเพื่อลงทุนก่อนเลย แล้วค่อยเท่ากับค่าใช้จ่าย
อ๋อ คือการเงินออมเพื่อลงทุนออกมาก่อนเลย ที่เขาเรียกว่าจ่ายให้ตัวเองก่อนหรือ pay yourself first ใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ หลักการ pay yourself first เนี่ยแหละค่ะ คือพอมีรายได้เข้ามาปุ๊บ หักส่วนหนึ่งออกมาเพื่อการลงทุนทันทีเลย
ต้องหักประมาณเท่าไหร่ดีครับ พอจะมีแนวทางไหม
ในเนื้อหาเขาแนะนำว่าควรตั้งเป้าไว้อย่างน้อยๆนะคะ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ แล้วส่วนที่เหลือจากหักไปลงทุนแล้วเนี่ยค่อยเอาไปบริหารจัดการเป็นค่าใช้จ่ายต่าง
อืม แต่ทำไมต้องเน้นว่าเพื่อการลงทุนด้วยล่ะครับ แค่ออมเฉยๆเก็บไว้ในบัญชีได้เหรอครับ
ๆ เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะหลายคนอาจจะคิดว่าแค่เก็บออมก็พอแล้ว แต่จริง ๆ มันมีปัจจัยสำคัญที่เรามองข้ามไม่ได้เลยคือ เงินเฟ้อค่ะ
เงินเฟ้อตัวร้ายเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เงินเฟ้อมันเหมือนตัวที่คอยกัดกินมูลค่าเงินของเราไปเรื่อย ๆ ทุกวัน เงิน ร้อย บาทวันนี้ อีก สิบ ปีข้างหน้ามันซื้อของได้น้อยลงเยอะเลยนะคะ
กินด้วยครับ
เพราะฉะนั้นการเก็บเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์เฉยๆ ที่ดอกเบี้ยแบบว่าน้อยมากๆ เนี่ย ระยะยาวมูลค่ามันจะลดลงสู้เงินเฟ้อไม่ได้เลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ งั้นเงินที่ออมได้ก็ต้องเอาไปลงทุนต่อยอดให้มันเติบโต
ถูกต้องค่ะ ต้องเอาไปลงทุนเพื่อให้มันมีโอกาสเติบโต ชนะเงินเฟ้อ แล้วก็สร้างความมั่งคั่งให้เราในระยะยาวได้จริง
แล้วเรื่องลงทุนนี่สิครับ หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันเอ่อยาก ซับซ้อน น่ากลัว ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี
ๆ เข้าใจเลยค่ะ แต่ในเนื้อหาก็มีแนะนำทางเลือกสำหรับผู้เริ่มต้นที่ไม่ซับซ้อนเกินไปนะคะ นั่นคือกองทุนรวมดัชนีหรือ Index Fund ค่ะ
Index Fund
ใช่ค่ะ หลักการง่ายๆ คือเหมือนเราซื้อหุ้นของบริษัทใหญ่ ๆ ดีๆ หลาย ๆ บริษัทพร้อมกัน ผ่านกองทุนนี้กองทุนเดียว
อ๋อ กระจายความเสี่ยงไปในตัว
ใช่ค่ะ มันช่วยกระจายความเสี่ยง แล้วก็ปล่อยให้เงินเราค่อยๆ เติบโตไปพร้อม ๆ กับภาพรวมเศรษฐกิจในระยะยาว
ฟังดูเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีไม่ซับซ้อนมาก
ค่ะ แล้วพอเราลงทุนอย่างสม่ำเสมอไปเรื่อยๆ นะคะ ไม่ว่าจะเริ่มจากเงินมากหรือน้อย สิ่งมหัศจรรย์ที่เรียกว่าพลังของดอกเบี้ยทบต้น มันจะเริ่มทำงาน
ดอกเบี้ยทบต้นนี่เคยได้ยินบ่อยครับ แต่ยังไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่
ช่วงแรก ๆ อาจจะยังเห็นผลไม่ชัดเจนค่ะ แต่มันเหมือนลูกบอลหิมะที่กลิ้งลงจากภูเขา ยิ่งเวลานานผ่านไป สิบ ปี ยี่สิบ ปี พลังทบต้นของมันจะยิ่งทำให้เงินลงทุนของเราเติบโตแบบก้าวกระโดดได้เลย
โห น่าสนใจมากครับ งั้นพอเรามีเครื่องผลิตเงินแล้ว มีการลงทุนแล้ว ก็ต้องปกป้องมันด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะสำคัญไม่แพ้กันเลย เหมือนเราสร้างเมืองขึ้นมาแล้ว ก็ต้องสร้างกำแพงป้องกันเมืองด้วย
นี่คือเสาหลักที่ สาม ใช่ไหมครับ การสร้างป้อมปราการ
ใช่ค่ะ สร้างป้อมปราการทางการเงิน เพราะชีวิตมันไม่แน่นอนจริง ๆ ค่ะ อาจมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้เสมอ
แล้วป้อมปราการนี่มีกี่ชั้นครับ ต้องสร้างยังไงบ้าง
ในเนื้อหาแนะนำให้สร้างเป็น สอง ชั้นค่ะ ชั้นแรกคือเงินกองกลางฉุกเฉินหรือ emergency fund
เงินสำรองฉุกเฉินนี่เอง
ค่ะ อันนี้ต้องเป็นเงินสดหรือสภาพคล่องสูงที่แยกเก็บไว้ต่างหากเลยนะคะ ไม่เอาไปปนกับการลงทุน
ต้องมีประมาณเท่าไหร่ครับ ถึงจะอุ่นใจ
เขาแนะนำว่าควรมีสำรองไว้ประมาณ สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่ายที่จำเป็นจริง ๆ ในแต่ละเดือนค่ะ
สามถึงหก เดือน
ค่ะ เผื่อกรณีฉุกเฉินจริง ๆ เช่นเอ่อตกงานกระทันหัน หรือเจ็บป่วยหนักต้องจ่ายค่ารักษา หรือต้องซ่อมบ้าน ซ่อมรถครั้งใหญ่ เงินก้อนนี้จะเป็นกันชนให้เรา
ไม่ต้องไปยุ่งกับเงินลงทุนที่กำลังทำงานอยู่
ถูกต้องค่ะ ไม่ต้องไปแตะเงินลงทุน ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสิน
แล้วกำแพงชั้นที่สองล่ะครับ
ชั้นที่ สอง คือ การจัดการความเสี่ยงด้วยประกันค่ะ
ประกัน
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประกันสุขภาพ เนื้อหานี่เน้นมาก ๆ เลยค่ะ
ทำไมถึงเน้นประกันสุขภาพเป็นพิเศษครับ
เพราะค่ารักษาพยาบาลสมัยนี้แพงมากจริง ๆ นะคะ ถ้าเจ็บป่วยหนักขึ้นมาทีนึง ค่าใช้จ่ายอาจจะเป็นหลักแสนหลักล้านได้เลยนะคะ
โอ้โห
ซึ่งถ้าเราไม่มีประกันรองรับเนี่ย มันอาจจะทำให้แผนการเงินทั้งหมดที่เราวางมา พังทลายลงได้เลยนะคะ
น่ากลัวจริง ๆ ครับ
การมีประกันสุขภาพที่เหมาะสม ก็เหมือนเราโอนย้ายความเสี่ยงเรื่องค่าใช้จ่ายก้อนโตตรงเนี้ย ไปให้บริษัทประกันช่วยดูแลแทนค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เป็นการซื้อความคุ้มครอง ซื้อความสบายใจ
ใช่ค่ะ การมีป้อมปราการสองชั้นนี้ ทั้งเงินสำรองและประกัน มันสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เพราะมันคือเกราะป้องกันเครื่องผลิตเงิน ที่เราอุตส่าห์สร้างขึ้นมา
ปกป้องเครื่องผลิตเงินของเรา
ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าเราลงทุนไปได้ดีๆ กำลังเติบโต แต่เกิดป่วยหนักขึ้นมา ถ้าไม่มีเงินสำรองไม่มีประกัน
ก็อาจจะต้องขายเงินลงทุนออกมา
ใช่ค่ะ อาจจะต้องขายออกมาในจังหวะที่ไม่ดีขาดทุน หรือต้องไปกู้เงินมาจ่าย ซึ่งมันจะทำให้แผนทั้งหมดสะดุดหรือถอยหลังไปเลย
อืม เห็นภาพเลยครับ ป้อมปราการนี่ขาดไม่ได้จริง ๆ
ค่ะ มันช่วยรักษาโมเมนตัม รักษาความก้าวหน้าทางการเงินของเราไว้ได้
สรุปแล้ว พิมพ์เขียวการเงินที่จะช่วยให้เรามีเงินใช้ไปตลอดชีวิต จากที่เราคุยกันมาก็มี สาม เสาหลักสำคัญเลยนะครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ ทบทวนกันหน่อย
หนึ่ง. คือเปลี่ยนวิธีคิดจากแค่ผู้ใช้เงินมาเป็นผู้ควบคุมเงินให้ได้ก่อน
ค่ะ อันนี้พื้นฐานสำคัญสุด
สอง. คือสร้างเครื่องผลิตเงิน ด้วยการจ่ายให้ตัวเองก่อน เอาไปลงทุนอย่างสม่ำเสมอในระยะยาว อาจจะเริ่มจาก Index Fund ก็ได้
ใช่ค่ะ เน้นลงทุนไม่ใช่แค่เก็บออม
และ สาม คือ สร้างป้อมปราการป้องกันความเสี่ยงด้วยเงินสำรองฉุกเฉิน แล้วก็การจัดการความเสี่ยงผ่านประกัน โดยเฉพาะประกันสุขภาพ
ครบถ้วนเลยค่ะ สามเสาหลัก
ซึ่งการสร้างความมั่นคงทางการเงินแบบนี้ มันคงไม่ใช่การวิ่งแข่งระยะสั้น ร้อย เมตร จบเร็วๆ นะครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ มันเหมือนการวิ่งมาราธอนมากกว่า
ต้องใช้เวลา ต้องอาศัยวินัย และความสม่ำเสมอใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ วินัยและความสม่ำเสมอคือหัวใจเลย
ไม่ต้องรอให้มีเงินเยอะๆ หรือรอให้พร้อมทุกอย่างก่อนค่อยเริ่มก็ได้
ไม่ต้องรอค่ะ เริ่มได้เลย
แค่เริ่มจ่ายให้ตัวเองก่อนตั้งแต่วันนี้เลย แม้จะเริ่มจากจำนวนน้อยๆ ก็ถือเป็นการสตาร์ทที่ดีแล้ว
เริ่มน้อยๆดีกว่าไม่เริ่มเลยค่ะ ค่อยๆทำไปสม่ำเสมอ เดี๋ยวพลังทบต้นมันจะช่วยเราเองในระยะยาว
ครับผม ทีนี้มีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ให้คิดต่อยอดจากเนื้อหาที่เราคุยกันไหมครับ
อืม มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ คือนอกจากสามเสาหลักที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย ชีวิตคนเรามันก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีแต่งงาน มีลูก เปลี่ยนงาน เป้าหมายก็เปลี่ยนไป
ค่ะคำถามที่น่าคิดต่อยอดก็คือ แล้วเราจะปรับปรุงพัฒนาหรือให้พิมพ์เขียวการเงินของเราเนี่ยมันยืดหยุ่นสอดคล้องไปกับช่วงจังหวะชีวิตที่เปลี่ยนไปได้ยังไงบ้าง
อ๋อ ทำยังไงให้แผนมันอัปเดตตามชีวิตเรา
ใช่ค่ะ เพื่อให้มันยังคงเป็นแผนที่นำทางที่แข็งแกร่ง และพาเราไปสู่ความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวได้จริง ๆ ไม่ว่าชีวิตจะเปลี่ยนไปแค่ไหน อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ให้แต่ละคนลองกลับไปขบคิดต่อยอดดูนะคะ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ดีมากเลยครับ ทำให้เห็นว่าแผนการเงินมันไม่ใช่สิ่งที่ทำครั้งเดียวแล้วจบ แต่ต้องดูแลปรับปรุงไปตลอดทางเหมือนกันนะครับ